เรื่องนี้เป็นลูกสาวเอาคลิปเนี้ยมาโพสต์ให้ดูว่าคุณแม่เธอเนี่ยโดนรถถอยมาชนได้รับบาดเจ็บนะครับไปดูหน่อยนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากรถมินิคูเปอร์เข้าเกียร์อาร์คันนี้ครับ
ค่ะ โอ้
โอ้โห
โฮเป็น
น่าตกใจใช่ไหมฮะ
เป็นอะไรมากไหม
เห็นผู้บาดเจ็บใช่ไหมครับเดินข้ามถนนมาซื้อของเสร็จเปิดประตูรถของตัวเองกำลังจะขึ้นรถไปยังไม่ได้ก้าวขาขึ้นไปเลย
ค่ะ
อยู่ดีมินิคูเปอร์คันนี้ถอยหลังแบบแรงมากอ่ะ
แล้วมันถอยพุ่งอะ
เออ
ถอยหลังพุ่งอะ
พุ่งชนนะครับชนอัดเข้าไปแบบเนี้ย เนี่ยฮะจนคนข้างๆรีบลงมาแล้วเสียงร้องแบบโหน่าเห็นใจมากไม่รู้ขาที่โดน
โอ
ทับเข้าไปหรือเปล่าแบบนี้
้ ค่ะ
นี่แหละครับขาข้างหนึ่งคือก้าวขึ้นรถไปแล้วยังยืนคาประตูแบบนี้เลยนะฮะแล้วชาวบ้านเขาก็ตกใจมาช่วยโบกกันใหญ่โบกมินิคูเปอร์ให้ออกมาก่อนปรากฏมินิคูเปอร์ออกมาปุ๊บ
อืม
ตีวงเลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วก็เข้าบ้านหลังนี้ไปก็เป็นบ้านของเขาเอง
ค่ะ
นี่นะครับคลิปนี้นะฮะลูกสาวของผู้บาดเจ็บเนี่ยเป็นคือผู้บาดเจ็บเป็นหญิงวัยหกสิบเจ็ดปีแล้วนะครับลูกสาวแกนำมาโพสต์เอาไว้แล้วก็เล่าเหตุการณ์ว่านี่คือวันที่ยี่สิบสองเมษายน
อืม
นะครับ รถมาขับชนแม่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็รถเสียหายจนแม่ต้องไปโรงพยาบาล ทีนี้มีคนนำคลิปวงจรปิดหน้าบ้านมาให้ดูคุณลูกบอกหนูเห็นคลิปแล้วใจสั่นเลย
อืม
มันชนแรงมากๆจริงๆนะครับ เนี่ยถอยแบบเหยียบมิดอ่ะไม่เห็นเบรกเลยนะครับถ้าไม่ได้เจอแม่ก่อนคงคิดว่าแม่เนี่ยตัวแหลกไปแล้ว นะฮะแล้วก็เลยได้พบกับคนขับ คนขับมินิคูเปอร์ ลูกสาวผู้บาดเจ็บเล่าให้ฟังครับบอกคนขับก็เป็นคุณป้าคนหนึ่งอายุมากแล้วแกก็มาบอกว่ามาจอดขวางรถเข้าบ้านแก แกเลี้ยวไม่พ้นก็เลยต้องถอย ทางผู้เสียหายก็เลยถามว่าจอดขวางเนี่ยต้องชนกันขนาดนี้เหรอ แต่ป้าคนขับมินิคูเปอร์ไม่ตอบ ได้แต่พูดว่าร้านนี้อร่อยมากหรือไง คนถึงจะมาจอดกันเยอะ แล้วคู่กรณีก็รอให้ประกันมาคุยเองก็แล้วกัน
โอ้
แล้วก็ยังยกยกกรณีตัวอย่างคดีป้าทุบรถมาพูดกับผู้เสียหายนะ
อืม
ว่าป้าชนะคดีนะเพราะไปขวางหน้าบ้านเขา จำคดีป้าได้ใช่ไหม
จำจำได้
ป้าทุบรถอ่ะ
ขวานอะ
นี่เขาคือคงแบบรู้สึกว่ารถคันผู้เสียหายเนี่ยมาจอดขวางหน้าบ้านเขาด้วยแล้วเขาก็เลยต้องถอยเข้าบ้านอะไรแบบนี้อันนี้ก็กลายเป็นแบบเขาเรียกว่าข้อโต้แย้งของคนที่ขับมินิคูเปอร์นะครับ
อืม
หลังจากนั้นก็เลยไปเคลียร์กันที่โรงพักนะฮะ
ใช่ค่ะก็มาเคลียร์กันที่โรงพักคู่กรณียังยืนยันนะคะ
อืม
ว่าแม่ของเธอนั้นไปจอดขวางทางเข้าเขาไม่ผิดแบบนี้คือเรียกว่าประมาทร่วมค่ะ
อืม ประมาทร่วม
อ่า
โอ้
จนตำรวจก็เรียกไปคุยอยู่พักใหญ่นะคะก่อนจะมาบอกว่าคู่กรณียอมรับผิดแล้วค่ะ
อืม
ก่อนที่จะลงบันทึกประจำวันซึ่งทางคู่กรณีให้การแบบนี้บอกรถของคุณแม่เธอเนี่ยไปจอดล้ำทางเข้าบ้านเลี้ยวเข้าบ้านแต่ตีโค้งไม่พ้นค่ะจึงถอยหลังทำให้รถหมุนไปชนเขาบอกแบบนี้
ฮะ มันมีคำถามว่ารถคันสีดำเนี่ยไปจอดล้ำหรือเปล่าไปจอดขวางทางเข้าบ้านหรือเปล่านี่ฮะเขาไปขอภาพจากสำนักงานเขตมาเลยนะ
อืม เฮ้ยก็ไม่ได้ขวางนี่นะ
ประตูก็ออกจะใหญ่ถูกไหม
ใช่
แล้วถ้าถอยเนี่ยจะเอารถเข้าบ้านถามว่าทำไมจะเข้าไม่ได้
เออ
เออทำไมจะเข้าไม่ได้
นี่ไง คนเจ็บแม่ของคนที่ให้สัมภาษณ์กับเรานี่
คือจริงๆไม่ต้องถอยก็ได้นะถ้าคันสีขาวหักเลี้ยวเข้าไปผมว่าพ้นคุณว่าพ้นไหม
หรือแกเข้าเกียร์ผิดปะ
เนี่ยน่ะสิทำไมต้องถอยแบบนี้แล้วเนี่ยอัดเข้าไปแบบเนี้ย
หรือปะ
เออนี่น่าตกใจ
เออ
ใช่ไหมครับ ทางผู้เสียหายเนี่ย เอาภาพมายืนยันว่าไม่ได้ขวางจริงๆนะฮะเพราะว่าคนขับมินิคูเปอร์น่าจะเข้าบ้านได้อย่างสบายๆแต่ถอยมาทำไม
ค่ะ
จึงข้องใจนี่หรือคือประมาทร่วม
อืม
แบบนี้ครับชนแรงขนาดนี้ถ้าแม่เขาพิการได้เลยนะตายได้เลยนะฮะ
ใช่
และไม่มีคำขอโทษใดๆจากคู่กรณีเลยนะครับ
ค่ะเรื่องนี้ต้องได้คำตอบคุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราพี่กนกพลธรค่ะลงพื้นที่ไปยังบ้านจุดเกิดเหตุลองไปดูซิว่ามันแคบไหมหรือยังไง
อืมอืม
แล้วก็ดูบ้านที่เกิดเหตุคุณผู้ชมดูด้านในยังมีมินิคูเปอร์จอดอยู่ด้านในแต่ไม่มีคนแล้วค่ะ
ครับ
พี่กนกของเรานะคะก็เลยสอบถามสอบถามคุณธนิตาคุณวัฒน์อายุ สี่สิบสาม ปีลูกสาวของคุณป้าตุ๊กตาคนเจ็บค่ะ เขาบอกว่าวันนั้นนะแม่จอดซื้ออย่างที่พี่โจเล่าไปนั่นแหละจอดซื้อข้าวหมกไก่แต่น้องชายก็นั่งอยู่ในรถลักษณะการจอดดูในวงจรปิดจะเห็นว่าไม่ได้ไปขวางประตูบ้านเขาเลย ถึงขนาดขับเข้าบ้านไม่ได้เขาก็งง แต่อย่างที่บอกค่ะ ซึ่งในคลิปเนี่ยถ้าหากผู้หญิงคนนั้นอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี คนขับมินิคูเปอร์นะคะจะเลี้ยวเข้าบ้านได้จริงๆแล้วมันทำได้แต่ทำไมถึงถอยมาชนแม่เขาอะเขาเลยตั้งคำถามอะค่ะคือไม่อยากจะกล่าวหานะว่าทำแบบนี้มันตั้งใจชน
อืม
แต่การถอยรถของเขาเป็นแบบนี้มันอันตรายต่อคนใช้รถใช้ถนนทีนี้หลังเกิดเหตุค่ะทางคู่กรณีเขาก็ยืนยันว่าแม่ของเธอนั้นเป็นคนผิดดันไปจอดขวางหน้าบ้านเขาค่ะ
อืม
แม้แต่คำขอโทษหรือรับผิดชอบอะไรไม่มีเลยนะคะยังโยนให้ประกันจัดการตอนนี้เรื่องยังเงียบอยู่เธอยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดถ้าหากพบว่าเป็นการตั้งใจที่จะถอยชนแม่เขาค่ะลองฟังเสียงลูกสาวของคนเจ็บคุณธนิตาค่ะ
พอเห็นคลิปเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างชัดเลยว่า ตรงนั้นเป็นที่สาธารณะไม่ได้มีขาวแดงไม่ได้มีป้ายห้ามจอดใช่ไหมแล้วคือตรงนั้นมีรถจอดเยอะหลายคัน
แล้วก็ไม่ได้ขวางหน้า
แล้วก็ไม่ได้ขวางประตูใดๆไม่ได้ล้ำไปที่ประตูเลยแม้แต่นิดเดียวแล้วจังหวะที่เขาตีโค้งรถเนี่ยเราก็มองแล้วว่า
มันพ้นไปยัง
จริงๆอ่ะ
พ้นรถแม่
พ้นรถเราไปแล้วค่ะพ้นรถเราไปแล้วแล้วก็เลยรถเราไปแล้วด้วยเตรียมจะเข้าบ้านแล้วแต่เหมือนเขาจอดเพื่อรอเอ่อประตูเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจังหวะที่ประตูยังเปิดไม่สนิทเลย รถเขาก็พุ่งถอยมาชน
เหมือนกับเจตนาไหมเรามองแล้ว
คือ คือถ้าดูเราก็ไม่รู้เขาจะเจตนาไหมนะแต่ว่าเราก็แค่สงสัยเป็นการตั้งข้อสงสัยของไฮเองนะคะ
โอ้นะฮะนี่ฮะ ทีมข่าวก็เลยไปที่บ้านหลังนี้อยู่บริเวณตลิ่งชันเนี่ยนะครับตรงพุทธมณฑลสายหนึ่งทีนี้อาการของผู้บาดเจ็บยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับก็เนี่ยฮะอาการล่าสุดนะฮะจริงๆถึงแม้จะเป็นทางสาธารณะเป็นอะไรแต่การจอดรถขวางหน้าบ้านเนี่ยมีความผิดทางกฎหมายแต่ดูภาพแล้วรถคันนี้ไม่ได้จอดขวางทางเข้าออก
อืม ค่ะ อา ใช่ และเลี้ยวเข้าบ้านก็เลี้ยวได้
ครับ
เออ อะ